สงครามเริ่มแล้ว สหรัฐโจมตีโรงงานนิวเคลียร์อิหร่าน อิสราเอลเจอถล่มซ้ำซ้อน โลกเดือด อิหร่านเตือน ผลไม่สิ้นสุด หลังสหรัฐถล่มโรงงานนิวเคลียร์ อิสราเอลเผชิญขีปนาวุธชุดใหญ่ ข่าวเด่นวันนี้ โลกกำลังจับตาด้วยความกังวลสูงสุด เมื่อสถานการณ์ในตะวันออกกลางปะทุขึ้นสู่จุดวิกฤต อิหร่านออกมาประกาศเตือนอย่างแข็งกร้าว ถึงผลลัพธ์อย่างไม่จบสิ้น หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้เปิดฉากโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน ด้วยปฏิบัติการทางทหารที่รุนแรง และเพียงไม่นานหลังจากนั้น อิสราเอลก็ต้องเผชิญกับการถูกถล่มด้วยขีปนาวุธชุดใหญ่อย่างไม่คาดคิด รายงานข่าวระบุว่าการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านโดยสหรัฐ เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันและรุนแรง ทำให้ความตึงเครียดในภูมิภาคพุ่งสูงขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมากก่อน สหรัฐอ้างว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปเพื่อ หากมีข้อมูลจากแหล่งข่าวว่าสหรัฐอ้างเหตุผลอะไร เช่น การป้องกันการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์สามารถใส่เพิ่มได้ อิหร่านลั่น ผลไม่สิ้นสุด เตรียมตอบโต้ทุกรูปแบบ ทันทีหลังการโจมตี อิหร่านได้ออกมาประณามการกระทำของสหรัฐอย่างรุนแรง และประกาศเตือนว่าการกระทำนี้จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า อิหร่านพร้อมที่จะตอบโต้กลับในทุกรูปแบบ และทุกช่องทางที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังทางทหาร การโจมตีไซเบอร์ หรือการกระตุ้นกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนคำเตือนของอิหร่านสร้างความกังวลให้กับนานาชาติอย่างมาก ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามขนาดใหญ่ในตะวันออกกลาง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก และสันติภาพระหว่างประเทศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อิสราเอลเผชิญขีปนาวุธชุดใหญ่ ใครคือผู้โจมตี และเพียงไม่นานหลังจากปฏิบัติการของสหรัฐ อิสราเอลก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างไม่คาดคิด เมื่อถูกถล่มด้วยขีปนาวุธชุดใหญ่ ซึ่งสร้างความเสียหายและทำให้เกิดความตื่นตระหนกไปทั่วประเทศ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าการโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้เป็นฝีมือของใคร แต่หลายฝ่ายต่างคาดการณ์ว่าอาจเป็นการตอบโต้จากอิหร่าน หรือกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุน คำเตือนของอิหร่านสร้างความกังวลให้กับนานาชาติอย่างมาก ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามขนาดใหญ่ในตะวันออกกลาง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลก และสันติภาพระหว่างประเทศอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ อิสราเอลเผชิญขีปนาวุธชุดใหญ่ ใครคือผู้โจมตี และเพียงไม่นานหลังจากปฏิบัติการของสหรัฐ อิสราเอลก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายอย่างไม่คาดคิด เมื่อถูกถล่มด้วยขีปนาวุธชุดใหญ่ ซึ่งสร้างความเสียหายและทำให้เกิดความตื่นตระหนกไปทั่วประเทศ แม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าการโจมตีอิสราเอลในครั้งนี้เป็นฝีมือของใคร แต่หลายฝ่ายต่างคาดการณ์ว่าอาจเป็นการตอบโต้จากอิหร่าน หรือกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุน ซึ่งเป็นการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์ขึ้นไปอีกขั้น